เพื่อนคะ วันนี้พี่การมีสูตรการทำแซนด์วิชอร่อยๆง่ายๆภายใน สาม นาที ไปดูกันเลยนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ขั้นแรกมะเขือเทศค่ะ อ่า นี่หอมใหญ่ อ่า อันนี้ผักสลัดนะคะ นี่พี่การล้างมาแล้วเรียบร้อย อ่า อันนี้ อ่า ต่อไป บาโรน่าหรือจะเป็นแฮมก็ได้ หรือว่า อ้าว เรากลัวไม่อิ่มใช่ไหม ก็เอาไข่ดาวไปอีกสักหนึ่งใบนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนเลยค่ะ อ๋อเป็นการลืมมายองเนส อืม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขนมปัง อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ เอาละนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการทำเลยนะ ก่อนอื่นก็วางขนมปังก่อนเลยเพื่อนๆ อ่า วางเสร็จแล้วนะคะก็เอามายองเนส
เสร็จแล้ว ก็ถึงต้องมาดูนะครับต้องมากะดูนะ
ทาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพี่การจะทามายองเนสหน่อยนะ
กะดูนะว่าเราจะต้องวางตรงไหน เราต้องมาดูครับ
ทาให้ทั่ว ทั้งสามแผ่นเลยค่ะ
ว่ามือเราเนี่ยจะต้องอยู่วางตรงไหนไม่เกิน
อืมชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย ตามสะดวกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
เราต้องมาดูแต่ทีนี้เรา
อืม
ลองกะดูนะครับผม
อ่า เสร็จแล้วนะ
ถ้าอยู่บ้านเราทำก็ลองก็ตรงเทพปากก็ได้นะ
พี่การก็ เอาไม้พายปาดเลยค่ะอ่า
ลอง มือเราไม่ตก
ปาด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 ให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆปาดปาด มายองเนสให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งสามแผ่นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทานไม่อิ่ม จะเพิ่มอีกสักแผ่นหนึ่งก็ได้ค่ะตามสะดวกเลย
ดีเลยครับผม
อืม อร่อยเหมือนกัน นี่นะคะ ปาดเลยค่ะ อ่า
ไม่ไม่ครับผมตาม step สิครับผม
ค่ะ
ตอนแรกส่วนประกอบ
อ่าเนี่ยค่ะอ่าเราทามายองเนสเสร็จแล้วนะคะ
ที่ที่จบ
เพื่อนๆอ่า
ส่วนประกอบที่จบก่อน
ต่อไปก็ วางผักก่อนก็ได้ค่ะอ่า
ลอกได้ลอกได้นะ
วางผักก่อนนะ หั่นผักสวยๆ วางก่อนเลย อืม จัดผักสวยๆ วางเลยค่ะ
ลองดูเลยครับผม อ่า
ชอบผักเยอะก็ใส่ผักเยอะนะคะ เพื่อนๆ ใส่ได้เลยค่ะ ตามชอบเลยค่ะ ต่อไป อ่ะ เอาหอมใหญ่ก่อนดีกว่าเนาะ อ่า เป็นหอมใหญ่ หั่นเลยค่ะ สักสองสามแว่นเนาะ นี่ค่ะ อ่า นะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไป ใส่หอมใหญ่เสร็จแล้วเนาะ อ่า ถ้าพอแล้วก็ เราก็ใส่มะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ หั่นบางๆ สักสองชิ้น นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่การเก็บอันนี้ก่อน นี่นะคะอ่าหนึ่งหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวจัดเรียงให้สวยงาม ค่ะ ค่ะจัดเรียงให้สวยงามนะคะอ่า เสร็จแล้วก็เอาขนมปังแผ่นที่สองโปะลงไปเลยค่ะนี่นะคะโปะเลยค่ะ ทาด้วยมายองเนส อีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่เราจะใส่ มอโดน่า ค่ะ ปาดเลยค่ะนี่ค่ะ ใบไม้พายปาดนะคะถ้าถ้าเพื่อนๆไม่มีไม้พายจะใช้เป็นช้อนก็ได้ค่ะเอาง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะปาดเสร็จแล้วนะคะอ่าเอามายองเนสใส่เลยค่ะ ค่ะใส่มายองเนสนะคะอ่า ขอโทษที มาโรน่า นะคะใส่แล้วเรียงเลยค่ะ เรียงตามนี้เลยนะคะอ่าเอาแบบสวยงามสวยงามเลิศเลิศ น่าทานนะคะอ่าเรียบร้อยอ่าโป๊ะเลยค่ะนี่ค่ะ อ่าถ้าไม่ถ้าเราไม่พอจะใส่ไข่ดาวอีกอ่าเดี๋ยวพี่การใส่ไข่ดาวให้อีกหนึ่งอัน ใส่มายองเนสเลยค่ะ ปาดนะคะนี่ค่ะปาดค่ะ นี่ค่ะปาดแล้วค่ะ ตามด้วยไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวนะคะ เดี๋ยว ไข่ดาว จัดเลยค่ะวางได้เลยค่ะไข่ดาวนะคะโปะด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น ตามด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น ใส่มายองเนสก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่อิ่มอืม เอาละค่ะ ให้พายแปะเลยปาดเลยค่ะปาดเลยนี่ค่ะ มีการปาดอืม โปะลงไปเลยค่ะ เราก็ทำการกดนิดนึงอืมเพื่อที่จะเฉือนเนาะอืม นะคะได้แล้วค่ะเรียบร้อยค่ะอ่าเสร็จแล้วอ่า เราก็จะมาทำการ เฉือน เบาๆนะคะใช้มีดคมๆค่ะ ค่อยๆเฉือนนะคะ อืมนะคะค่อยๆเฉือนค่ะ นี่ค่ะ อืม อ๋อไม่ นี่ครับ อ่า
มาค่ะสำหรับ
นี่ค่ะเสร็จแล้วไหมคะ
ส่วนประกอบวิธีทำในการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ก็จะมี
น่าทานไหมคะ
ที่หลักๆเลยก็คือหนึ่งก็คือ
แซนด์วิชบาโรน่าทำง่ายๆแค่สามนาที
น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะ
ง่ายมาก
น้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่เราพอดีเรา
นะคะเพื่อนๆไปลองทำดูค่ะ
ได้ทำมาแล้วเพราะว่าท่านที่ ศึกษาว่า นี่ค่ะ ไม่ไป
เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชทำง่ายอร่อยด้วย แค่สามนาที เพื่อนๆเอาไปทำได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดขัดตรงไหนยังไง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่การจะไปตอบให้นะคะ
ขอโทษเมื่อกี้หนูไปอยู่หลังฉาก